I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I
สวัสดีครับผม Boad โปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้ครับส่งงานนะเป็น Honda Jazz นะครับผมลูกค้านะครับมาติดตั้งนะครับโปรเจคเตอร์ใส่เป็น Hylowin นะครับ Hella นะครับ V3 Gen 2 นะครับ Rainbow ตัวนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับใส่เป็นวงแหวน SMD สีขาวนะครับผม วงแหวนตัวนี้นะครับสามารถวิ่งเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับ ไม่ผิดกฎหมายครับผม วงแหวนนะครับจะเป็น2 step นะครับเป็น Daylight Daytime นะครับ คือเมื่อเราเปิดไฟหรี่มานะครับ วงแหวนจะติดแบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเราเปิดไฟหน้าเนี่ยวงแหวนจะหรี่ลงอัตโนมัตินะเพื่อลดอัตราการแยงตานะครับ งานติดตั้งนะครับทางร้านใช้ตู้อบโคมนะครับ ใส่กาวชิลโคมให้ใหม่นะครับ ตรงนี้โคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับผม ไฟหน้าตัวนี้ครับเป็น Xenon 6000K 35 วัตต์นะครับ ผ่าน rainbow นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแสงไฟหน้ากันนะครับ โอเคครับผมไฟหน้านะครับเป็น 35 วัตต์นะครับ 6000K Cutoff ขึ้นทางซ้ายลงทางขวานะครับ ตามกฎหมายประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ไม่มีอัตราการแยงตาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับผม ในรูปเนี่ยแสงจะออกเขียวๆนะครับผมแต่ถ้ามาดูจริงๆนะครับ แสงจะเป็นขาวนะครับ เป็นขาวแบบแสงอาทิตย์นะครับ ไม่ใช่สีเขียวแบบนี้นะครับ ในกล้องมัน กล้องที่พ่อค้าใช้ถ่ายเนี่ยเป็น ซัมซุงนะครับ Galaxy Note 9 นะครับ มันจะติดอมเขียวๆยังไงไม่รู้นะครับ มองไปในเลนส์ก็เหมือนจะเป็นเขียวๆนะครับ แต่มันสีมันจะไม่ประมาณมันจะขาวนะครับผม นี่ครับเรามองไปจากหน้ารถเห็นไหมครับ นี่ครับไฟจะเป็นจุดกลมๆเล็ก ๆ เท่านั้นเองนะครับ เหมือนกับว่าไม่สว่างเลยนะครับ แต่ลองดูครับผม แสงเข้มมากนะครับ คัทอ๊อฟขึ้นซ้ายลงขวานะครับ ตัวนี้ ballast อยู่แค่ 35 วัตต์เท่านั้นเองนะครับเรามาดูนะครับรถที่วิ่งสวนกันนะครับ จะไม่วิ่งสวนตรงๆแบบนี้นะครับ ตรงๆแบบนี้คือชนครับผม รถจะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวามือตรงนี้นะครับ โอเคลองมาดูนะครับพ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้นะไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำแบบเร็วมากครับตอนนี้อยู่ระยะเดียวกับโคมไฟหน้าแล้ว นะครับ ยังไม่แยงตานะครับ ต้องต่ำลงมาอีกครับผม นี่ครับ ระยะเกือบๆถึงป้ายทะเบียนนะครับ ถึงจะมีอัตราการแยงตานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหมดห่วงครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับ นี่ครับไฟต่ำนะครับผม ไฟต่ำนะครับ ไม่แยงตานะไฟสูงนะครับ สว่างไกลทางซอยครับผมนี่ครับ ไฟสูง ไฟต่ำไฟสูง ไฟต่ำโอเคลองมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับผม นี่นะครับในฟิล์มตัวรถนะครับ ยังคงสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับผม ไฟสูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับ ช่องทางการติดต่อนะพ่อค้าจะขึ้นมาให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับ วันนี้ก็ส่งงานนะครับเป็นเชฟโรเลตนะครับเป็น New Shape นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับ ลูกค้านะไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างนะครับ ได้ปรับเปลี่ยนเป็น LED มาแล้วนะครับ แต่ว่าแสงฟุ้งนะครับ แยงตารถที่สวนทางด้วยนะครับผมก็เลยมาใส่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็น Hella นะครับ V3 Gen 2 นะครับ ขนาดเลนส์อยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับ หลอด 6,000K ballast นะครับใช้เป็น NHK N3 35 วัตต์ Fast Bright นะครับผมตัวนี้แสงจะสตาร์ทได้เร็วกว่า ballast ธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็น 35 วัตต์เต็มด้วยนะครับ วงแหวนนะครับเป็น SMD สีขาวนะครับผมเปิดวงแหวนครับ วงแหวนนะเป็น SMD สีขาวไม่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวนี้สามารถต่อทะเบียนได้วิ่งเข้าด่านได้ตามปกติเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ไฟหรี่เดิมลูกค้านะครับยังคงเป็นสีเหลืองๆอยู่นะครับผม ไฟหน้านะครับ 35 วัตต์นะครับ แต่แสงดีกว่า 45 วัตต์ ballast ตัวธรรมดาค่อนข้างมากเลยนะครับ นี่ครับแสงขึ้นซ้ายลงขวานะครับผม ไฟสูงครับ ต่ำครับ สูงครับ สูงครับ ต่ำครับ โอเคครับผมลองมาดูอัตราการแยงตากันนะไฟสูงนะครับเป็น 2 ดวงนะครับ ใช้ของเดิมลูกค้า 1 ดวงและโปรเจคเตอร์ 1 ดวงนะครับ โปรเจคเตอร์นะครับทำงานเป็นระบบไบซีนอนนะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ สังเกตดูนะครับ เรามองไฟหน้าไปนะครับ จะไม่เห็นแสงฟุ้งๆเต็มโคมนะครับ มองไปนี่อัตราการแยงตาน้อยมากนะครับ ลองมาดูครับผมรถนะครับวิ่งสวนกันนะครับ บริเวณด้านขวามือตรงนี้นะครับพ่อค้าจะค่อยๆลดระดับกล้องลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ระดับต่ำกว่าโคมไฟหน้าแล้วนะครับ นี่ครับผม ต้องต่ำกว่าโคมไฟหน้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วอยู่เตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องอัตราการแยงตาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ โอเคครับผมนี่คือแสงจากนอกฟิล์มตัวรถนะครับลองมาดูนะครับ ในฟิล์มครับผมแสงยังคงเข้มนะครับ สว่างไม่ต่างกันนะครับผมไฟสูงนะครับ ไฟสูงนะครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ ไฟต่ำไม่แยงตานะครับ ไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยนะครับผมโอเคครับผมสนใจสินค้านะครับ ร้าน Boad Projector นะครับ หลังสวนเสือศรีราชานะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับพ่อค้าขึ้นไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ส่งงานนะครับเป็น Toyota Altis นะครับผมลูกค้าไฟหน้าเดิมๆนะครับ ไม่สว่างแสงเหลืองๆนะครับ มองทางไม่เห็นนะครับ ทำการปรับเปลี่ยนนะครับ ติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ Bi LED นะครับ ตัวนี้เป็น LED นะครับ ไม่ใช่ Xenon นะครับ เพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องความร้อนไปเลยนะเป็น Bi LED 2.5 นิ้วนะครับ วงแหวนเป็น SMD สีขาวไม่ผิดกฎหมายต่อทะเบียนได้ปกตินะครับ วงแหวนครับ นี่ครับ เป็นชิป SMD นะครับ ชนิดเดียวกับที่ติดมากับรถ BMW รถ Benz เลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ โคมลูกค้าก็จะสภาพค่อนข้าง แตกลายงาพอสมควรนะครับ เป็นโคมเดิมติดรถมาเลยนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ โคมแท้ๆเลยนะครับ วงแหวน SMD นะครับ ทั้งสองข้างสีขาวนะครับ ไม่ผิดกฎหมาย เข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกตินะครับผม นี่นะครับไฟหน้านะครับเป็น Bi-LED นะครับชิปคลี นะครับให้แสงดีนะครับ แสงไม่ขาวเหมือนกับหลอด LED ชิปครอปทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นแสงจะสู้ฝนสู้ถนนดำได้ดีกว่านะครับ Cutoff คมชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมไฟสูงครับ ไฟสูงนะครับตัวโปรเจคเตอร์นะครับทำงานเป็นระบบ BI นะครับยกสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ไฟสูงเดิมของรถจะทำงานด้วยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เท่ากับได้ต่ำ2สูง4นะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟต่ำครับผม โอเคครับ เปิดไฟหน้าอยู่นะครับ ลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับ ตรงนี้ รถนะครับ เวลาวิ่งสวนกันนะครับ จะไม่วิ่งสวนตรงๆแบบนี้นะครับ แบบนี้คือชนนะครับผม รถประเทศไทยนะครับ ขับซ้ายแซงขวานะครับ ลองมาดูครับผม พ่อค้าจะลดกล้องลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ในระดับเดียวกับโคมไฟหน้ารถแล้วนะครับ ต่ำกว่าโคมไฟหน้ารถแล้วนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผม ระยะแยงตานะครับ เกือบถึงป้ายทะเบียนนะครับ เพราะฉะนั้นหมดห่วงได้เลยนะครับ ไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับ โอเค ลองมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ นี่คือแสงนอกฟิล์มตัวรถนะครับผม ในฟิล์มครับผมสว่างไม่ต่างกันนะครับ ไฟต่ำครับผม ไฟสูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ไฟต่ำไม่แยงตานะครับ ไฟสูงสว่างไกลนะครับผมดีๆจบๆเลยนะครับ โปรเจคเตอร์ Bi-LED ชิปคลีนะครับ ตัวนี้ โอเคครับผมสนใจสินค้านะครับ ร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับ วันนี้นะครับส่งงานลูกค้านะครับ เป็นรถเฟียสนะครับผมเป็นรถยุโรปนะครับผมลูกค้าวางเครื่องเป็นเครื่องโตโยต้ามาแล้วนะไฟหน้าไม่สว่างนะครับ ตอนมาถึงเนี่ยคือมองไม่เห็นเลยนะครับ ส่องแสงไปที่ตรง ป้ายรองไฟเนี่ยมองไม่เห็นแสงไฟเลยนะครับผมมาติดตั้งนะครับ ปรับเปลี่ยนใส่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น 2.5 นิ้วนะครับ วงแหวนเป็น SMD นะครับผมตัวนี้เป็น สีน้ำเงินนะครับ วงแหวนเป็นชิป SMD นะครับชิปอย่างดีสุดนะครับสำหรับวงแหวนเป็นชนิดเดียวกับรถเบนซ์รถ BM เลยนะครับ เป็นชิปแบบนั้นเลยนะครับวงแหวนเป็นชั้นเดียวสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ งานติดตั้งนะครับ ทางร้านใช้ตู้อบโคมนะครับ ชิวกาวให้ใหม่นะครับนี่ครับผม กล้องไม่โฟกัสโอเคครับผมจะเห็นเป็นกาวแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้โคมค่อนข้างเก่ามากนะครับผุพอสมควรเลยนะครับรถเก่าแล้วนะครับผม ไฟหน้าก็ไม่สว่างตามอายุการใช้งานนะครับทั้งสองข้างนะครับผมชิวกาวใหม่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผม วงแหวนนะครับ ตัวนี้ จะเป็น SMD นะครับ แต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ ทางร้านเหลือแค่สีน้ำเงินนะครับสำหรับ 2.5 นิ้วนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย นะครับชั้นเดียว ครับโคมไฟหน้าของลูกค้าเนี่ยจะเป็นโคมกระจกนะครับ จะเป็นกระจกนะครับ เป็นขีดขีดซี่ๆแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นตัวเส้นคัทออฟเนี่ยจะไม่ได้คมเหมือนตัวเลนส์ใสนะครับ แต่ก็แสงไฟหน้าก็จะดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับผม ไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็น 6,000K นะครับ เป็นบัลลาดเป็น HID 35 วัตต์นะครับ นี่แบบนี้เลย ในกล้องเนี่ยแสงจะมองเหมือนสีฟ้านะครับ มองเหมือนแสงไฟหน้าสีฟ้าแต่จริงๆมันไม่ฟ้านะครับผม มันจะออกฟ้าๆเขียวๆนะครับในกล้องแต่แสงจริงๆเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับเป็นขาวออกจะออกอมเหลืองหน่อยๆด้วยนะครับ นี่ครับผม เส้น Cutoff นะครับยังมีให้เห็นอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้คมเหมือนกับตัวเลนส์หน้าใสนะครับผม นี่เป็นลักษณะนี้นะครับอัตราการแยงตาครับผมลองดู ไม่มีเลยนะครับมองไปเหมือนไม่ได้เปิดไฟหน้าด้วยซ้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องอัตราการแยงตานะครับว่าเราต้อง อยู่ต่ำขนาดไหนนะครับถึงจะมีอัตราการแยงตาพ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ระยะเดียวกับโคมไฟหน้ารถนะครับยังไม่แยงตานะครับ เริ่มเห็นไฟหน้านะครับเป็นจุดขาวๆแล้วนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆครับผม นี่นะครับถ้าเกิดจะแยงตานะครับคือต้องระยะ เกือบถึงป้ายทะเบียนนะครับผมจะเริ่มแยงตานะครับยิ่งต่ำลงไปก็ยิ่งแยงตาเป็นปกตินะครับระยะที่เริ่มแยงตาคือป้ายทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับผมตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับผมไม่แยงตานะไฟสูงครับ นี่ไฟสูงยกขึ้นนะครับสว่างไกลทั้งซอยนะครับแบบนี้นะครับตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยเวลาที่เรายกไฟสูงนะครับท้องแสงด้านล่างจะไม่หายไปเลยนะครับอยู่เหมือนเดิมเลย นะครับแบบนี้เลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ โอเคครับผมอันนี้คือแสงจากนอกฟิล์มตัวรถนะครับไฟต่ำนะครับผม จากในฟิล์มตัวรถนะครับไฟต่ำครับผม สูงครับ ต่ำครับสูงครับต่ำครับโอเคครับผมไฟต่ำไม่แยงตานะไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยนะครับสนใจสินค้านะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับพ่อค้าจะขึ้นไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อค้าด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรานะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ